และต่อไปนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบสี่ จังหวัดราชบุรี และแน่นอนนะครับขอเสียงเสียงดังๆให้กับ เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบ จังหวัดแพร่ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ top สามของเราอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โห ส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้พวกเขาหน่อยนะฮะ เพราะว่าต่อไปนี้เราจะทราบกันแล้วว่าใครจะได้คว้าตำแหน่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ และตอนนี้ครับทุกท่าน ผลอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับช่วงต่อไปนี้นะครับ ผมจะทำการประกาศผู้ที่ได้คว้าตำแหน่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็หมายความว่ารายชื่ออีก สอง รายชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศ จะได้รับตำแหน่งรองอันดับ หนึ่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า โดยอัตโนมัติครับ เอาละครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้ว ในการทราบว่าใครจะได้ตำแหน่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตทำการประกาศเลยนะครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ ขอเสียงเชียร์ดังๆครับ ใครเอ่ย และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบ แพร่ ขอแสดงความยินดีกับจังหวัดแพร่ด้วยครับ คุณคือ Miss Chinese International Thailand คนใหม่ของเราครับ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณสุชาดาทวีบวรเดชนะครับผมขึ้นมาด้านบนเวทีให้เกียรติมอบรางวัลครับ โอเคครับผมแต่ในโอกาสนี้นะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญขออนุญาตขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญคุณสุสุชาดาสักครู่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตมอบตำแหน่งรองหนึ่งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดแพร่นะครับผมขอเรียนเชิญด้านข้างก่อนนะครับเอาเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับขออนุญาตมอบรางวัลให้กับรองหนึ่งของเราสักครู่หนึ่งนะครับผม เอ็ม ซี ไอ ที สี่สิบหก ครับอุดรธานีครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ และเรียนเชิญนะครับผมดรประสงค์เบญจรธรรมนะครับผมสมาคมการค้าไทยอาเซียนนะครับผมเรียนเชิญด้านบนเวทีนะครับ อันนี้นะครับ รองหนึ่งท่านแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับผมดรประสงค์นะครับผม มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับรองหนึ่งของเรานะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญนะครับดรประสงค์นะครับ เรียนเชิญนะครับผมดรประสงค์นะครับผมมอบสายสะพายให้กับ รองหนึ่งท่านแรกของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เอ็ม ซี ไอ ที สี่สิบหก อุดรธานีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับและเรียนเชิญดรประสงค์อยู่กับเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมเพราะว่าจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งนะครับผม เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบสี่ นะครับราชบุรีรองหนึ่งของเราอีกคนหนึ่งนะครับผมเรียนเชิญครับ เรียนเชิญดรประสงค์นะครับผมมอบสายสะพาย มอบมงกุฎและสายสะพายนะครับ เรียนเชิญนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ คุณสุชาดาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมอบมงกุฎให้กับรองอันดับหนึ่งอีกท่านของเรานะครับจังหวัดราชบุรีครับ เรียนเชิญครับ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญ หลังจากนี้นะครับผมเป็นดรประสงค์นะครับผมมอบสายสะพายให้กับรองอันดับหนึ่งของเราครับ เสียงปรบมือดังๆครับและเรียนเชิญดรประสงค์นะครับผมมอบสายสะพายให้กับ เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบสี่ ราชบุรีของเราครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับราชบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับผมรองอันดับหนึ่งของเราอีกท่านนะครับผมสำหรับ Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับและแน่นอนนะครับขาดไม่ได้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับผม เอ็ม ซี ไอ ที สามสิบ จังหวัดแพร่ครับ นี่คือโฉมหน้าผู้ชนะของเรานะครับผมและแน่นอนนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณสุชาดาทีบวรเดชนะครับผมทวีบวรเดชนะครับผมมอบมงกุฎให้กับผู้ชนะของเรานะครับ เรียนเชิญนะครับมอบมงกุฎให้กับผู้ชนะของเราฮะ เรียนเชิญทีมงานนะครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับและแน่นอนนะครับผมขอเรียนเชิญดรประสงค์นะครับ มอบสายสะพายให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณดรประสงค์มากๆเลยนะครับผมและขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับ Miss Chinese International Thailand สองพันยี่สิบห้า ของเรานะครับและเรียนเชิญนะครับผมคุณสุชาดาและดรประสงค์นะครับร่วมถ่ายรูปกับผู้ชนะของเราครับ Memory Clinic นะครับ Vinfinity Clinic Pinnacle Hotel พัทยา Alexa Club พัทยา เอ็ม วี Mall ที วี Stick แค่เสียบก็สนุก ร่มโพหมูกระทะ และแน่นอนนะครับเด็กเส้นพัทยาครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับผู้สนับสนุนของเราทุกท่าน